สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายมองกำลังมาบ้านหนองเขืองจ้าพี่น้อง ยายมองมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการปลูกดูแลสวนทุเรียนเนาะ แล้วก็ช่วงที่ก่อนสิฮอดสวนไร่ ส.วุฒิชัยเนาะ ยายมองก็ผ่านสวนนี่ก่อนจ้ะพี่น้อง ซึ่งเป็นสวนของผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองเขือง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะ เพิ่นกะปลูกกล้วยกับปลูกต้นข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงเนาะจ้ะ ช่วงที่บักทุเรียนกำลังสิใหญ่ เพิ่นก็ได้ขายข้าวโพด ได้ขายกล้วยก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองแนมหาเพิ่นอยู่ ถ้าพ้อเพิ่นยายมองก็สิสัมภาษณ์จ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองบ่พ้อไผจ้ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งจ้ะพี่น้อง งามงามเลยจ้ะพี่น้อง ดินอยู่บ้านหนองเขืองนี่สิเป็นดินภูเขาไฟ ซึ่งเป็นดินที่มีแร่ธาตุหลายนะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง กล้วยเพิ่นก็งามงามจ้ะ เพิ่นปลูกกล้วยไข่เป็นพี่เลี้ยงจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เลยอดใจบ่ได้เนาะ ก็เลยได้เอาภาพของสวนทุเรียนในการปลูกกล้วย แล้วก็เป็นปลูกข้าวโพดเป็นพี่เลี้ยงเพื่อเสริมรายได้ ก่อนที่ต้นทุเรียนสิใหญ่ สิมีรายได้จากต้นทุเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งหลายๆคนเขาก็ปลูกกล้วย บางสวนก็ปลูกกล้วยหอมจ้ะพี่น้อง บางสวนก็ปลูกกล้วยไข่เนาะ นั่นล่ะ ข้าวโพดนี่ก็คือเฮาให้ปุ๋ยทุเรียนอยู่แล้ว เฮาก็ปลูกข้าวโพดมา มันก็ได้ปุ๋ยทั้งข้าวโพดทั้งกล้วยเนาะ ก็สิงามเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง งามอีหลีจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เลย โอ้ เดี๋ยว ถ่ายคลิปสั้นๆ เพื่อที่เอาภาพปลูกต้นพี่เลี้ยงทุเรียนมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าได้พ้อเจ้าของสวนเพิ่นก็คือสิได้ความรู้มาฝากพี่น้องอยู่จ้ะ บ้านหนองเขืองนี่สิอยู่ใกล้บ้านยายมองประมาณ 2 โลจ้ะพี่น้อง ถ้าตัดตรงก็บ่ถึงโลจ้ะ นี่ยายมองเว้าตัดตรงอ้อมด้วยทุ่งนาเนาะ